เฮาก็แบบนี้แหละ อยู่ในป่าในดอย อยากกินหมากปีก็หาเอา อยากกินหมากไม้ในป่า ปีงามงาม ทางใช้ขี้ดินเพราะว่ามันมียาง นี่หมากปี สบายดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อยเว้าแล้วกะไปเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ่อยเด้อ มื้อนี้จ่อยก็สิพาทุกคนแบบไปขุดมันเผาหรือว่ามันแกว แต่ว่าอยู่บ้านจ่อยเอิ้นมันเผาเด้อ อยู่ในห้วยอยู่ในภูเขาพุ้นแหละ ไปเบิ่งกันเลยเด้อ ไป เว้าแล้วกะไป ทุกคน ในระหว่างทางกะทางเมือห้วยก็สิเห็นควายงัว เห็นควายเด้อ อันนี้จะแม่นทางเมือแบบในห้วย เข้าในห้วยเด้อ อันนี้คือทางเข้าในห้วยที่จ่อยจะมาขุดมันเผาอันนี้ล่ะ ควายน้อยก็งามงาม น่าฮักน่าฮัก อืม ควายน้อยน่าฮักน่าฮักทุกคน <laughs> ปากมีแต่ฟอด นมๆบ่ อืม อันนี้แม่มันแล้วก็ลูกมัน ไป ไปเข้าห้วยเลยทุกคน และตอนนี้เฮาก็เข้ามาในห้วยแล้วทุกคน เนี่ยเข้าห้วยแล้ว เบิ่งแม่น้ำใสๆ ห้วยน้อยๆเด้อ แต่ว่าน้ำใสๆสะอาด แม่น้ำอันนี้ก็ ก็ห้วยตัวนี้เขาก็เอาน้ำเข้าไปอยู่ในบ้าน ในหมู่บ้านก็มาต่อเอาน้ำอยู่ห้วยตัวนี้แหละไปกินอยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านกว้างอยู่ ครอบครัวกว้างอยู่ แต่ว่าเอาน้ำห้วยตัวนี้แหละ คันว่าเขาบ่ต่อไปบ้านได้น้ำก็สิหลาย แต่อันนี้เขาต่อไปบ้านนำ ก็เลยน้ำบ่ค่อยหลายปานใดช่วงนี้ มันจะแห้ง พอช่วงยามเฮ็ดนามามันก็สิมีน้ำหลาย ช่วงนี้มันช่วงฤดูแบบหนาว น้ำบ่ค่อยหลาย เข้าในป่าในห้วยทางเมือแบบนี้ น้ำก็ใสใสทุกคน เบิ่ง มันก็มีปลาน้อยอยู่เด้ ทุกคน ในระหว่างทางจ่อยเห็นมีหมากปีอยู่พุ้นแน่ เดี๋ยวจ่อยก็สิไปบักหมากปีก่อน ก่อนเมือวันขุดมันเผา ถ้าเฮาบ่บักหมากปีก่อนเฮามา คันมาบักมันหนัก เฮาก็บ่อยากนั่น เดี๋ยวจ่อยไปบักหมากปีพุ้นก่อนเด้อ นี่เฮาก็เห็นหมากปีมันแล้วทุกคน อย่างแรกปอกมันออก นี่หมากปีมันหาออกใหม่ๆเลยเด้อทุกคน หมากปีงามๆ นี่ทุกคน หมากปีเฮาได้แล้ว อืม หมากปีเด้อทุกคน หมากปีแบบหมากกล้วยป่า ออกจากธรรมชาตินี่แหละ นี่ได้แล้วหมากปีงามๆ กับอีกกับหนึ่ง แบบนี้แหละ อยู่ในป่าในดอย อยากกินหมากปีก็หาเอา อยากกินหมากไม้ในป่า ปีงามๆ ทางที่ดิน เพราะว่ามันมียาง นี่หมากปี หลังจากเอาหมากปีแล้วทุกคน เฮาก็จะย่างมาต่อเด้อ บัดนี้ก็จะมาขุดมันเผา หม่องห้วยน้ำ เอาหมากปีแล้วมาขุดมันเผาต่อ เนี่ยก็ได้ขึ้นหัวอีก ขึ้นหัวลงหัว <coughs> เพราะว่าหัวเขาล้อมให้งัวควาย อืม ใสใสน้ำห้วย ช่วงนี้น้ำก็บ่ค่อยไหลปานใด เพราะว่าฤดูหนาว น้ำก็มาน้อย แต่บ่ได้มาหลาย มาทุกคน ตอนนี้จ่อยก็มาฮอดสวนมันต้นแล้ว เออ บ่แม่นสวนมันต้น สวนหมากมันแกว เดี๋ยวจ่อยสิถางก่อน อย่างแรกจ่อยก็ต้องถางก่อน ทีแรกจ่อยว่าสิมานำน้องชาย น้องชายว่าสิมานำ บ่ให้จ่อยมาก่อน สุดท้ายน้องชายบ่มา จ่อยก็เลยต้องได้ตั้งกล้องถ่ายเองเด้อทุกคน ก็สิลำบากหน่อยนึง แต่ก็อดทนเอา เพราะว่าอยากได้คลิป <coughs> อย่างแรกเฮาก็ต้องตัดเครือถางมันก่อน เพื่อหมากมันแกวเด้อ อันนี้มันแม่นต้นกล้วยป่าเด้ บ่แม่นต้นกล้วยเฮาปลูก แต่เฮาก็ตัดออกเลย ต้นกล้วยก็หลายๆ ต้นกล้วยป่า บ่แม่นต้นกล้วยเฮาปลูกทุกคน ต้นกล้วยเฮาปลูกแท้มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบหนึ่ง แต่อันนี้มันออกจากธรรมชาติ มันต้นกล้วยมันมีหลาย เสียดายจ่อยมาคนเดียว บ่มีผู้จับกล้องให้ <laughs> ก็เลยยากหน่อยนึง มาทุกคน จ่อยสิถ่ายตอนจ่อยขุดเลยเด้อ มาทุกคน หลังจากเฮาถางหมดแล้วนี่ เฮาก็สิลองขุดเบิ่งหมากแรกแหกหมานว่าสิได้หลายส่ำใด หมากใหญ่ส่ำใด เบิ่งกันเลยเด้อ เบิ่ง อันนี้ก็สิเริ่มขุดแล้วเด้อ นี่ขุดหมากแรกแหกหมานก่อน มันสิหมากใหญ่ส่ำใด นี่ อันนี้มันเสียมที่เฮาขุดเด้อ โอ้ ขุดก็ง่ายๆ ทุกคน เบิ่ง นี่ โห งามว่ะ หมากแรกแหกหมาน ว่ายัง งาม งามว่ะ อยู่เป็นบ่น้อ อยู่ไสน้อหมาก นี่ว่าอยู่กกกล้วยว่ะ โห อันนี้อยู่กกกล้วยเลยทุกคน อืม นี่ได้แล้วหมากนี่ ผู้ใดโทรมา ไปฮับโทรศัพท์ก่อนเด้อ มาทุกคน เฮาขุดต่อเด้อ เมื่อกี้จ่อยหมดลมโทรศัพท์ <laughs> เขาเจ้าโทรมา ขุดต่อ เบิ่งสิได้หลายส่ำใดมื้อนี้ โอ้ย โส่งกะคับแท้ หมากน้อยมันบ่แซ่บดอก บ่เอา มันบ่หวาน ขุดหมากใหญ่เลย แถวนี้ก็มีหินนะ อืม โอ้ ทุกคน หมากใหญ่เด้ หมากงาม เห็นไหม อันนี้ก็ธรรมดา แต่ว่าเมือแถวพุ้นน่าจะหมากใหญ่ แถวพุ้นแฮงใหญ่ๆ มันดิน ดินงามเด้อทุกคน ดินมันดินดำแบบนี้แหละ มันจั่งหมากใหญ่ เห็นไหม นี่ โอ้โห นี่ อืม เครือน้อยหน่อยแต่หมากอันใหญ่อยู่ อืม อันนี้หมากยาว นี่ว่าออกอยู่ขอนว่ะ อืม อันนี้ว่ามาอยู่ขอน โอ้ ได้ตำหมดทุกคน หมากนี่โคตรใหญ่แต่ว่าได้ตำหมด เพราะมันเป็นอยู่ขอน อืม นี่ไหมทุกคน <laughs> โคตรหมากใหญ่ เบิ่งจ่อยได้ตำหมดนี่ ว่ามันอยู่ขอนขุดยากนะ ขุดต่อไป ขุดง่ายอยู่เด้ เฮาคิดว่าสิบ่หมากใหญ่เด้ บ่เกี่ยวขุดก็เลยได้ตำมันซ้ำ หมากใหญ่ นี่ เบิ่ง เป็นตาแซ่บหวาน เบิ่งทุกคนว่าสิได้หมากใหญ่ส่ำใด เบิ่งกันเด้อ โอ้ มีก้อนหินหลายแท้ อันนี้หมากน้อยวะ หมากน้อย เอาใหม่ วันนี้คือสิหมากใหญ่วะ อืม โอ้ จีกเลย โอ้ย เหื่อกะฮ้อนแท้วะ เหื่อเข้าตาหมด โอ้ ทุกคนเบิ่ง งามว่ะ แต่หมากใหญ่ส่ำใดอีกเบิ่ง มื้อนี้มาขุดมันแกว หมากน้อย โอ้ จะตำแล้ว <laughs> โคตรยาวเลย อืม อืม งามเด้ทุกคน อุ้ย นี่ นี่ งาม โอ้ย เหื่อก็มันเข้าแต่ตาว่ะ เหื่อหลาย ฮ้อน มีทั้งหมากงามทั้งหมากบ่งาม โอ้ โอ้ หมากใหญ่แฮงเบิ่ง นี่ อืม งามเด้ นี่โคตรงามเลย นี่ ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ขุดแล้วแล้วเด้อทุกคน มันเผาก็ได้หมดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้จ่อยก็สิกลับเด้อทุกคน เบิ่งมันเผาว่าได้หลายส่ำใด ได้ส่ำนี้เด้อ งาม <laughs> หมากใหญ่อยู่ มันเผาก็สิได้ส่ำนี้ทุกคน เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน สำหรับคลิปตัวนี้จ่อยก็สิได้พอส่ำนี้ เดี๋ยวจ่อยสิได้กลับบ้านแล้ว เว้าแล้วกะไป บ๊ายบาย